หมอก็บอกกินฉีดยาแล้วก็กินข้าว
ก็ข้าวเช้า
เขาบอกว่าข้าวเย็น
มัน9 โมงมันต้องเป็นข้าวเช้า
เออก็บอกว่ากินข้าวเย็นนี่นี่เห็นไหมเนี่ยข้าวเย็น
ข้าวเย็นอะไรข้าวเย็นอะไรเนี่ยตอนเช้าอยู่เลยแม่ดูแดดดิ
เอ๊ะจับดูสินะมันเย็นไหมเนี่ย
ข้าวเย็น
เออ
ข้าวเย็น
เออข้าวเย็น
เย็นเจี๊ยบแบบเนี้ยเหรอ
เออ
แม่ แม่ไปเล่นไปหัดเล่นมุกมาจากไหนเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าสมองเบลอไปแล้วกินยาเยอะ
แหม
เอากินข้าวกับอะไร
อะไร
กินข้าวกับอะไร
ก็นี่ไงกินกับช้อน
กินกับช้อน
เออเอาช้อนตักไง
โอ้โหแม่นี่ใช้ได้
เออ
ใช้ได้เลยเนี่ยเราเนี่ย
เออก็บอกแล้วไง
โอ้ บอกว่า
กินข้าวเย็นถามว่ากินกับอะไรก็กับช้อนเอาช้อนตักแล้วกินกับปากเลย
กินกับอะไร แป้ง มากินข้าวเพื่อนกูหน่อยกูอยู่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ไปหากินเถอะ